สวัสดีครับ พวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Freaky สลับร่างฆ่าล่าป่วนเมือง เป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่กำลังจะเรียนจบในชั้นมัธยม ซึ่งทั้งชีวิตของเธอไม่เคยเจอเรื่องดีๆเลย ไปโรงเรียนก็โดนทั้งเพื่อนและครูไม่ชอบหน้า อยู่บ้านก็คอยตรอมใจแม่ เพราะเธอสงสารแม่ที่เพิ่งเสียพ่อไป แต่ความซวยและเรื่องร้ายๆในชีวิตเธอก็เพิ่มขึ้นมาอีก เมื่อจู่ๆเธอได้ตื่นขึ้นมา และต้องพบว่าเธอนั้นสลับร่างกับฆาตกรต่อเนื่อง ที่ทั้งเมืองกำลังตามล่า และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เด็กสาวคนนี้จะสามารถสลับร่างกลับคืนมาได้ไหม เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่บ้านของเด็กสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าจินนี่ ตอนนี้เธอก็ได้ชวนเพื่อนสี่คนมาดื่มที่บ้าน ขณะที่ดื่มกันอยู่ อีแวนเด็กหนุ่มในวงเล่า ก็ได้เล่าเรื่องฆาตกรต่อเนื่องขึ้นมา ให้เพื่อนๆฟังว่าทุกครั้งที่มีงานคืนสู่เหย้า จะมีฆาตกรต่อเนื่องออกมาอาละวาด แต่เพื่อนๆก็ไม่ได้กลัวหรอกนะครับ เพราะพวกเขาคิดว่ามันคงเป็นแค่เรื่องเล่าที่เอาไว้หลอกเด็กวัยรุ่น ไม่ให้ไปทำอะไรก่อนวัยอันควร แต่ขณะนั้นไอแซคเด็กหนุ่มอีกคน ก็ได้ทำให้เด็กสาวที่นั่งข้างๆอยู่ตกใจ จนเธอทำเบียร์หกใส่เสื้อ เด็กสาวคนนั้นจึงลุกเข้าไปในบ้านเพื่อล้างกลิ่นเบียร์ ไอแซคที่เป็นคนทำเบียร์เลอะเสื้อเพื่อน เขาก็ได้ตามเข้าไป เพื่อจะช่วยเธอล้างเสื้อ แต่เด็กคนนั้นเขาก็โกรธ เขาเลยบอกให้ไอแซคอยู่เฉยๆ และไอแซคก็ได้เดินสำรวจรอบๆบ้าน เพราะในบ้านหลังนั้นมันมีของโบราณสะสมอยู่เต็มเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็ได้มีกริชโบราณ ไอแซคเนี่ยเขาก็เหมือนจะสนใจกริชตัวนี้ เขาเลยหยิบมันขึ้นมาดูได้สักพัก พอดูเสร็จไอแซคก็ลงไปสำรวจที่ห้องใต้ดินต่อ ซึ่งในนั้นมันก็มีไวน์ดีๆเต็มไปหมด ไอแซคเลยกะจะขโมยไปดื่มสักขวด แต่ตอนนั้นก็ได้มีเสียงแปลกๆดังขึ้น ทำให้ไอแซคนั้นตกใจ จนทำให้ไวน์หลุดมือ ซึ่งไอแซคก็คิดว่าคนที่ทำเสียงดังนั้นเป็นแซนด้า ไอแซคจึงตะโกนด่าแซนด้าใหญ่เลยล่ะครับ จากนั้นไอแซคก็ก้มลงเก็บเศษขวดไวน์ที่หล่นแตก แต่ขณะที่เก็บขวดไวน์ก็ได้มีชายร่างใหญ่โผล่มา และใช้ขวดไวน์กระแทกปากไอแซคจนมันทะลุคอของไอแซคและทำให้เขาตายในที่สุด เมื่อฆ่าไอแซคเสร็จฆาตกรมันก็ได้ไปฆ่าแซนด้าต่อ ตัดไปที่อีแวนและจินนี่ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ไปแอบทำกิจกรรมในร่มกันที่โรงจอดรถ จินนี่เขาก็ได้บอกกับอีแวนว่าอีแวนนายน่ะอึดไปนะ เธอเลยผลักตัวอีแวนออกและเดินออกมาทันที อีแวนเนี่ยเขาก็ได้ตามตื้อจินนี่ให้ไปช่วยเขาก่อน แต่ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเถียงกันมา จู่ๆไฟก็ดับ และพอไฟติดอีกครั้ง อีแวนก็โดนชายสวมหน้ากากหักไม้เทนนิสเสียบหัว จินนี่ที่เห็นแบบนั้น เธอจึงรีบเข้าไปหลบในบ้าน แต่ก็ไม่พ้นนะครับ เพราะฆาตกรโรคจิตมันหาเธอเจอ และฆ่าเธอได้ในที่สุด เมื่อฆ่าจินนี่สำเร็จ ฆาตกรมันก็ได้มีเสียงเหมือนมีคนเรียก ออกมาจากกล่องใส่กริชโบราณ และฆาตกรมันจึงเดินไปที่กล่องนั้น และขโมยเอากริชโบราณหนีหายไป ไม่นานพ่อแม่จินนี่ก็กลับมา และพวกเขาก็ต้องช็อกที่เห็นลูกสาวของเขาห้อยอยู่ตรงฝาผนังบ้าน เช้าวันต่อมาที่ครอบครัวของมิลลี่ ตอนนี้มิลลี่ก็ได้เรียนมัธยมปีสุดท้ายแล้ว และเธอก็กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย แต่ดูเหมือนว่าแม่ของมิลลี่จะไม่อยากให้ลูกไปเรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งมิลลี่เนี่ยเขาก็ตามใจแม่อยู่เรื่อยนะครับ แต่ขณะที่สองแม่ลูกกำลังนั่งคุยกันอยู่ พี่สาวของมิลลี่ก็ได้แต่งตัวเดินออกจากห้องเพื่อที่จะไปทำงาน แต่แม่ของเธอก็ได้เรียกเธอมากินข้าวก่อน ซึ่งพี่สาวมิลลี่เนี่ยเธอไม่ค่อยจะถูกกับแม่นะครับ เพราะแม่เธอนั้นชอบบังคับ และแม่เธอก็ติดเหล้าด้วย เมื่อทานอาหารเสร็จทั้งสามคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตน ซึ่งแม่มิลลี่ไปทำงานที่ร้านขายเสื้อผ้า ส่วนทางด้านพี่สาวของมิลลี่ก็เป็นตำรวจ ส่วนมิลลี่ก็ได้ไปโรงเรียน เมื่อถึงโรงเรียนก่อนที่สามเพื่อนซี้จะแยกย้ายกันไปเรียน ไลล่าจึงถามมิลลี่ว่าจะมางานคืนสู่เหย้าไหม เพราะงานนี้เป็นงานใหญ่ระดับประเทศเลยก็ว่าได้ และวัยรุ่นทุกคนก็ต่างเฝ้ารองานนี้ มิลลี่เขาก็ได้บอกว่าแม่เธอชวนดูหนัง ซึ่งไลล่าเนี่ยเธอก็รู้นะครับว่ามิลลี่เป็นเด็กดี และเธอก็ไม่อยากจะขัดใจแม่ ไลล่าจึงบอกมิลลี่ไปว่าฉันว่าดีนะที่เธอเป็นเด็กดี และไม่อยากทำให้แม่เสียใจ แต่บางทีเธอควรจะใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง ไม่ใช่แต่ทำตามที่แม่สั่ง มิลลี่ที่ได้ฟังเพื่อนบอก เขาก็ไม่ได้พูดอะไร จากนั้นออดเข้าเรียนก็ดังขึ้น ทั้งสามจึงแยกย้ายกันไปเรียน ขณะที่มิลลี่เดินไปเอาของที่ล็อกเกอร์ มิลลี่ก็โดนไลเลอร์และแก๊งดูถูกว่าเธอนั้นแต่งตัวเฉมๆ และไลเลอร์ยังได้ดูถูกแม่ของมิลลี่ที่เป็นได้แค่พนักงานขายเสื้อผ้า แต่มิลลี่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะเธอไม่อยากมีปัญหา เมื่อโดนไลเลอร์ดูถูกเสร็จ มิลลี่ก็ได้เดินไปเรียนต่อ ซึ่งวิชาแรกของเธอก็คือเรียนงานไม้ แต่ทว่ามิลลี่ไปสายเพราะโดนไลเลอร์แกล้งอยู่ ทำให้อาจารย์นั้นดุเธอสารพัดว่าเป็นเด็กไม่ดี ไม่มีความรับผิดชอบ มิลลี่เนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นั่งเงียบๆ และตอนนั้นเองก็ได้มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่ามีเด็กวัยรุ่นสี่คนโดนฆาตกรรม ทำให้ตอนนี้ทุกคนในโรงเรียนต่างหวาดกลัว และยังกลัวว่าโรงเรียนจะเลื่อนงานคืนสู่เหย้าออกไปอีกด้วย หลังจากเลิกคลาสงานไม้ บุ๊กเกอร์ เด็กหนุ่มที่นั่งเรียนข้างมิลลี่ จึงได้เดินมาบอกมิลลี่ว่าถ้าไม่อยากมาสายให้ตั้งนาฬิกาเร็วไว้ห้านาที มิลลี่เนี่ยเขาก็ขอบคุณบุ๊กเกอร์ไปสำหรับคำแนะนำดีๆ พอเลิกเรียนก็ได้มีการจัดแข่งขันกีฬาของโรงเรียนขึ้น มิลลี่เขาก็ได้ใส่ชุดมาสคอตไปเต้นเชียร์เพื่อนที่เป็นนักกีฬา แต่เธอก็ยังโดนแกล้งอีกอยู่ดี เมื่องานกีฬาสีจบ มิลลี่ก็ได้เดินออกมาหาจอร์จและไลล่า ด้วยสีหน้าหงอยๆที่โดนแกล้ง แต่จอร์จและไลล่าก็ช่วยให้กำลังใจเธอ จากนั้นทั้งสามคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เวลาต่อมามิลลี่ก็ได้มานั่งรอแม่เธอมารับอยู่พักใหญ่ จนคนอื่นกลับไปหมดแล้ว และเหลือเพียงเธอคนเดียว มิลลี่เขาจึงโทรไปหาแม่ แต่ทว่าแม่ของเธอเมาหลับไม่รู้เรื่อง จึงไม่มีใครรับโทรศัพท์ และตอนนี้แบตเตอรี่ของมิลลี่ก็ใกล้จะหมดแล้ว ไม่นานพี่สาวของมิลลี่ก็โทรมาหาเธอว่าแม่เมาหลับไปแล้ว ซึ่งมิลลี่ก็กำลังจะบอกพี่ให้มารับ แต่ยังไม่ทันจะบอกแบตก็ได้หมดไป มิลลี่เนี่ยก็ถึงกับถอนหายใจเลยล่ะครับและตอนนั้นไฟก็ได้ดับลงและก็ได้มีเงาชายปริศนาสูงใหญ่สวมหน้ากากและปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของมิลลี่ มิลลี่เนี่ยก็กลัวว่าจะเป็นฆาตกรโรคจิตแต่เธอก็ทำใจดีสู้เสือเธอเลยตะโกนบอกชายปริศนาคนนั้นไปว่าเดี๋ยวพี่สาวฉันก็มารับแล้วและเขาเองก็เป็นตำรวจแต่ชายคนนั้นมันก็ไม่ได้กลัวคำขู่ของมิลลี่พร้อมเดินตรงมาหาเธอเมื่อมิลลี่ที่เห็นแบบนั้นเธอก็แน่ใจว่านั่นต้องเป็นฆาตกรโรคจิตแน่ๆเธอเลยรีบวิ่งลุกหนีซึ่งมิลลี่ก็วิ่งหนีฆาตกรเข้าไปในสนามกีฬาแต่เธอก็หนีไม่พ้นและเขาก็โดนตามจับทันเมื่อจับตัวมิลลี่ได้ฆาตกรมันก็ได้ใช้กริชโบราณที่ขโมยมาแทงเข้าที่ไหล่ด้านซ้ายของมิลลี่แต่พอแทงไปแล้วก็ได้เกิดท้องฟ้าปั่นป่วนแถมฆาตกรมันยังได้รับบาดเจ็บตรงไหล่ซ้ายเหมือนกับมิลลี่ด้วยแถมหน้ากากที่มันใส่บังหน้าก็ได้หลุดอีกและตอนนั้นพี่สาวของมิลลี่ก็ได้มาเห็นเหตุการณ์พอดีเธอเลยยิงปืนขู่จนฆาตกรมันรีบวิ่งหนีไปพี่สาวของมิลลี่รีบวิ่งมาดูมิลลี่ทันทีและแจ้งขอความช่วยเหลือทันทีไม่นานตำรวจก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุและมีของกลางเป็นกริชและหน้ากากที่ตกอยู่ส่วนมิลลี่เมื่อทำแผลเสร็จเธอก็ได้ให้ปากคำกับตำรวจเรื่องรูปร่างหน้าตาของคนร้ายเมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วมิลลี่ก็ได้กลับบ้านไปนอนแต่ขณะที่เธอกำลังนอนอยู่เธอก็ได้ยินเสียงแต่คำว่าโดลาโดลาทั้งคืนจนเธอหลับไปพอตื่นเช้าขึ้นมามิลลี่เธอก็ได้ทำท่าทางแปลกๆเดินดูของในห้องและก็ทำเหมือนว่าของในห้องนั้นไม่ใช่ของของเธอนั่นก็เพราะว่าเมื่อคืนที่มิลลี่โดนแทงด้วยกริชโบราณมีอะไรบางอย่างทำให้เธอต้องสลับร่างกับฆาตกรต่อเนื่องและตอนนี้คนที่อยู่ในร่างมิลลี่ก็คือฆาตกรต่อเนื่องนั่นเองด้านแม่ของมิลลี่ที่เห็นว่าลูกสาวตื่นเธอก็ได้เรียกลูกสาวลงไปกินข้าวแต่ระหว่างที่ลงไปด้านฆาตกรในร่างมิลลี่มันก็ได้เจอกับพี่สาวของมิลลี่ที่ทำให้มันฆ่ามิลลี่ไม่สำเร็จมันเลยเดินไปหยิบมีดเพื่อจะฆ่าพี่สาวของมิลลี่แต่โชคดีที่แม่มิลลี่เดินเข้ามาพอดีและเห็นมิลลี่ถือมีดอยู่เธอก็คิดว่าลูกอยากจะล้างมีดเธอเลยบอกไปว่าไม่ต้องเดี๋ยวแม่ทำเองส่วนพี่สาวของมิลลี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรและเธอก็ออกไปทำงานตามปกติเมื่อพี่สาวมิลลี่ออกไปทำงานแล้วแม่ของมิลลี่ก็ได้ถามมิลลี่ว่าเป็นยังไงบ้างอยากไปโรงเรียนไหมไอ้ฆาตกรในร่างมิลลี่ที่ได้ยินว่าโรงเรียนมันก็รีบตอบว่าไปทันทีเพราะฆาตกรคนนี้มันชอบฆ่าเด็กวัยรุ่นจากนั้นฆาตกรในร่างมิลลี่ก็ได้ขึ้นไปแต่งตัวบนห้องซึ่งเสื้อผ้าในห้องของมิลลี่ไม่ถูกใจมันเลยสักชุดมันจึงเดินเข้าไปในห้องของพี่สาวมิลลี่และใส่เสื้อหนังและกางเกงยีนออกมาทำให้ตอนนี้มิลลี่กลายเป็นสาวเปรี้ยวไปเลยล่ะครับตัดไปที่มิลลี่ในร่างฆาตกรต่อเนื่องเมื่อเธอรู้สึกตัวขึ้นมามิลลี่เนี่ยก็คิดว่าเธอฝันไปเพราะห้องที่เธอนอนเต็มไปด้วยหุ่นที่โดนอะไรปักหัวไว้บ้างก็ไม่รู้แถมยังมีซากสัตว์เต็มไปหมดมิลลี่จึงตัดสินใจเดินไปส่องกระจกและเธอก็ต้องช็อกเพราะตอนนี้ได้มาอยู่ในร่างของฆาตกรต่อเนื่องที่รูปร่างสูงใหญ่แถมยังตัวเหม็นอีกมิลลี่ที่ทนกลิ่นตัวฆาตกรไม่ไหว เธอจึงจะหาทางไปอาบน้ำแต่พอเธอเดินไปหาคนรู้จักเพื่อจะขออาบน้ำแต่ทุกคนก็ได้กลัวเธอไปหมดมิลลี่เลยตัดสินใจแอบไปอาบน้ำในห้องน้ำโรงเรียนตัดไปที่โรงเรียนตอนนี้ไลเลอร์และคนที่ชอบแกล้งมิลลี่เมื่อรู้ว่ามิลลี่โดนฆาตกรต่อเนื่องทำร้ายและกำลังเป็นข่าวดังเธอเลยจะเกาะมิลลี่โดยการถ่ายรูปคู่กับมิลลี่ลงโซเชียลและพยายามซักถามว่ามิลลี่โดนทำอะไรบ้างแต่ฆาตกรต่อเนื่องเมื่อเห็นว่าไลเลอร์เกาะแกะมันไม่ยอมไปไหนมันเลยวางแผนจะฆ่าไลเลอร์เป็นรายต่อไปมันเลยพูดกับไลเลอร์ว่าพาฉันไปที่เงียบๆแล้วฉันจะเล่าให้ฟังทุกอย่างไลเลอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าเธอได้พาฆาตกรในร่างมิลลี่ไปที่ห้องน้ำทันทีพอไปถึงไลเลอร์มันก็ได้ถามมิลลี่ไปว่าโดนทำอะไรบ้างโดนข่มขืนไหมแต่ฆาตกรมันก็ไม่ได้ตอบอะไรไลเลอร์ไปไลเลอร์ที่หงุดหงิดจึงขอไปเข้าห้องน้ำก่อนและเดี๋ยวมาฟังใหม่แต่ระหว่างที่เดินไปเข้าห้องน้ำไลเลอร์ก็ได้เห็นว่ามีคนอาบน้ำอยู่เธอเลยจึงเดินไปดูและก็ได้ปรากฏว่าคนที่เธอเห็นในห้องน้ำมันตรงกับภาพสเก็ตของฆาตกรพอดีไลเลอร์จึงรีบวิ่งหนีหน้าตั้งไปหามิลลี่ว่าเธอเจอฆาตกรฆาตกรในร่างมิลลี่ก็บอกไลเลอร์ว่าถ้าอยากรอดก็ต้องไปซ่อนพูดจบฆาตกรในร่างมิลลี่มันก็ได้พาไลเลอร์เข้าไปในตู้แช่แข็งจากนั้นมันก็ได้ขังไลเลอร์ไว้พร้อมปรับเครื่องอุณหภูมิให้ต่ำที่สุดด้านมิลลี่ในร่างฆาตกรพออาบน้ำเสร็จเธอก็ได้เดินออกมาจากห้องน้ำและได้ยินเสียงเครื่องแช่แข็งทำงานด้วยความอยากรู้ว่าใครทำอะไรไว้มิลลี่จึงได้เปิดดูแต่พอเปิดตู้ก็พบว่าไลเลอร์นั้นถูกแช่แข็งไว้มิลลี่เนี่ยก็อยากจะช่วยไลเลอร์เธอเลยจะดึงตัวไลเลอร์ออกมาแต่พอมิลลี่โดนตัวไลเลอร์นิดเดียวร่างของเธอก็ร่วงลงกับพื้นและแตกเป็นเสี่ยงๆเนื่องจากเธออยู่ในเครื่องแช่แข็งนานจนเกินไปด้านฆาตกรในร่างมิลลี่เมื่อฆ่าไลเลอร์เสร็จมันก็ได้เข้าไปเรียนในวิชางานไม้ต่อแต่เพื่อนๆที่นั่งข้างๆมิลลี่ที่เห็นมิลลี่แปลกไปเขาก็จ้องแต่มิลลี่จนอุปกรณ์บาดมือและฆาตกรในร่างมิลลี่เมื่อเห็นเลือดมันจึงเอามาดูดกินทันทีทำให้อาจารย์มองมิลลี่ว่าอ่อยผู้ชายอาจารย์จึงด่ามิลลี่เสียหายๆจนทำให้ฆาตกรมันโมโหและโกรธเอามากๆแต่ตอนนี้มันก็เก็บอาการไว้ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคนยังเยอะอยู่ตัดไปที่ไลล่าและจอชทั้งสองก็ได้มานั่งคุยกันเรื่องมิลลี่พอทั้งคู่คิดว่ามิลลี่แปลกไปสักพักมิลลี่ในร่างฆาตกรก็โผล่มาทำให้เพื่อนมิลลี่ที่เห็นว่านี่คือฆาตกรก็ได้วิ่งหนีกันแจ้นเลยล่ะครับมิลลี่เนี่ยก็วิ่งตามเพื่อนไปเพราะเธอต้องการจะบอกความจริงกับเพื่อนว่าเธอนั้นสลับร่างกับฆาตกรแต่มิลลี่และเพื่อนก็วิ่งไล่ล่ากันอยู่นานก่อนเพื่อนมิลลี่จะยอมหยุดฟังเมื่อเพื่อนมิลลี่หยุดวิ่งมิลลี่ก็ได้เต้นเชียร์ให้เพื่อนดูแต่เพื่อนก็ยังไม่อยากจะเชื่อจึงถามไปอีกว่าอาหารที่ชอบหนังเรื่องโปรดขนมโปรดและผู้ชายที่แอบชอบคืออะไรซึ่งมิลลี่ในร่างฆาตกรก็ตอบได้หมดและยังไม่พอมิลลี่ยังได้ทำท่าประจำที่ทั้งสามคนชอบทำทำให้เพื่อนๆของมิลลี่ยอมฟังสิ่งที่มิลลี่จะพูดมิลลี่ก็ได้บอกกับเพื่อนๆเธอไปว่าเธอโดนฆาตกรเอากริชโบราณแทงและตอนที่เธอถูกแทงฆาตกรมันก็ได้เจ็บที่แผล ตรงจุดเดียวกับเธอด้วย พอตอนเธอนอน เธอก็ได้ยินเสียงแต่คำว่าลาโดลา ดาโดลาตลอดทั้งคืน พอตื่นมาเธอก็พบว่าเธอสลับร่างกับฆาตกรเรียบร้อยแล้ว เมื่อฟังมิลลี่พูดจบ จอร์จจึงได้ search กริชที่มิลลี่พูด และในประวัติของกริชนั่นก็มีบอกว่าถูกใช้เป็นพิธีกรรมบูชายัญ และในกริชโบราณก็ได้มีภาษาสเปนสลักอยู่ด้วย แต่พวกเขานั้นอ่านภาษาสเปนไม่ออก จึงไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร ไลล่าจึงเสนอว่างั้นเราเอาไปให้อาจารย์ที่สอนภาษาสเปนอ่านให้ พูดจบทั้งคู่ก็ได้ตรงไปที่ห้องอาจารย์สอนภาษาสเปนทันที พอไปถึงเมื่ออาจารย์สอนภาษาสเปนได้อ่านข้อความบนกริชก็ได้บอกกับจอร์จและไลล่าว่า ข้อความที่เขียนในกริชโบราณแปลว่าถ้าบูชายัญไม่สำเร็จ วิญญาณทั้งคู่จะสลับร่างกัน และจะสลับร่างอย่างถาวร ถ้าไม่เปลี่ยนกลับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นก็แปลว่า ถ้ามิลลี่ไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เธอจะต้องอยู่ในร่างฆาตกรตลอดไป และตอนนี้ก็เหลือเพียง เก้า ชั่วโมง จอร์จและไลล่าจึงรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกกับมิลลี่ทันที จากนั้นไลล่าที่อยากจะช่วยเพื่อน จึงพูดกับมิลลี่ไปว่าเราต้องไปเอากริชโบราณนั้นมา ถึงจะช่วยเธอสลับร่างได้ มิลลี่เนี่ยก็บอกว่าอยู่ที่สถานีตำรวจ แต่จะไปตอนนี้ไม่ได้ เพราะฆาตกรในร่างฉันมันอยู่ที่นี่ ถ้าเราไม่จับมันก็ไม่รู้ว่ามันจะฆ่าอีกกี่ศพ เมื่อมิลลี่พูดจบ ทั้งสามคนจึงเดินออกไปตามหาฆาตกรที่อยู่ในร่างมิลลี่ทันที ด้านฆาตกรเมื่อเลิกคลาสงานไม้ มันก็ไม่ยอมไปเรียนวิชาอื่น มันรอจนทุกคนออกจากห้องเรียนไปให้หมด จากนั้นมันก็กลับเข้าไปในห้องงานไม้ และได้วิ่งเอาไขควงพุ่งใส่จะแทงอาจารย์ แต่อาจารย์เนี่ยเขาก็สู้นะครับ และดูเหมือนว่าฆาตกรในร่างมิลลี่จะโดนซ้อมจนน่วม แต่ฆาตกรมันก็ไม่ยอมหยุดง่ายๆ มันอาศัยจังหวะที่อาจารย์คิดว่าชนะ คว้าไขควงและแทงอาจารย์ จากนั้นมันก็ลากอาจารย์ใส่เลื่อยที่มันเปิดทิ้งไว้ จนร่างอาจารย์ถูกเลื่อยตัดขาดครึ่งหนึ่ง เมื่อฆ่าอาจารย์เสร็จ ฆาตกรมันก็ได้เดินออกมาจากห้อง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งตอนนั้นก็ได้มีตำรวจเฝ้าระวังความเรียบร้อยอยู่ที่โรงเรียน เพราะกลัวว่าฆาตกรโรคจิตมันจะบุกเข้ามา เมื่อเจอตำรวจ ฆาตกรในร่างมิลลี่ มันก็ได้ใช้ร่างมิลลี่ ยิ้มให้กับตำรวจ เพื่อไม่ให้ตำรวจสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อตำรวจเดินผ่านไป ฆาตกรในร่างมิลลี่ก็กำลังเดินออกไปเหมือนกัน แต่ทว่าได้ไปเจอกับมิลลี่และเพื่อนๆ ด้านมิลลี่ในร่างฆาตกร เมื่อเจอฆาตกร เธอก็จะวิ่งเข้ามาจับ แต่ฆาตกรมันก็รู้ทัน มันเลยร้องตะโกนขึ้นว่าฆาตกรอยู่ที่นี่ ตำรวจที่เพิ่งเดินผ่านไปก็ได้วิ่งกลับมา และรายงานให้ตำรวจคนอื่นๆ ให้คอยสกัดฆาตกรไว้ เพราะตอนนี้ฆาตกรได้ขับรถเก่าหนีไปพร้อมเด็กสองคน ซึ่งรถที่ใช้หนีมันก็เป็นของจอร์จที่ค่อนข้างเก่า ทำให้ขับได้ไม่เร็วนัก จอร์จได้ขับรถพามิลลี่หนีไปได้ สักพักพวกเขาก็เจอเข้ากับตำรวจ จอร์จจึงได้ซิ่งหนีอย่างเร็ว ซึ่งตำรวจในรถคันนั้นมันก็ได้เป็นพี่สาวของมิลลี่ จอร์จที่ไม่มีทางหนีเพราะมีตำรวจตามมา เขาเลยได้พามิลลี่ขับรถไปจอดที่ห้าง และให้มิลลี่ลงไปหลบในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง ส่วนพี่สาวของมิลลี่เนี่ยก็ได้วิ่งตามมิลลี่ในร่างฆาตกรและเพื่อนๆเข้ามาในห้างอย่างติดๆ แต่ทว่าห้างมันกว้างทำให้ตอนนี้พี่สาวของมิลลี่หาตัวมิลลี่ในร่างฆาตกรไม่เจอ ตัดไปที่มิลลี่ในร่างฆาตกร ขณะที่เธอกำลังซ่อนตัวอยู่ ก็ได้มีพนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามา และถามว่าช่วยดูชุดที่เปลี่ยนไหม มิลลี่ก็บอกไปว่าไม่เป็นไร แต่พนักงานคนนั้นก็ได้ระบายความทุกข์ของเธอออกมา เรื่องที่เธอเพิ่งเสียสามีไป พอรู้แบบนั้นก็ทำให้มิลลี่รู้ว่าพนักงานคนนี้คือแม่ของมิลลี่ เธอจะช่วยปลอบโดยการเล่าว่าเธอนั้นเพิ่งสูญเสียพ่อไปเหมือนกัน พอคุยกันไปคุยกันมา แม่ของมิลลี่ก็ดันหลงรักฆาตกรเข้า เขาเลยชวนฆาตกรไปเดท แต่มิลลี่ที่อยู่ในร่างฆาตกรก็รีบปฏิเสธเธอไป และบอกว่าเธอแต่งงานแล้ว สักพักพี่สาวมิลลี่ก็ได้วิ่งมา และได้พาตัวแม่ไป เพราะตอนนี้ฆาตกรกำลังออกอาละวาด พี่สาวของมิลลี่จึงรีบให้แม่โทรตามมิลลี่กลับบ้าน พอพี่สาวและแม่มิลลี่ออกไปจากห้องแต่งตัว ไนล่าก็ได้ยื่นหน้ากากให้มิลลี่ เพื่อให้มิลลี่สวมปิดบังใบหน้า จากนั้นทั้งสามคนก็ได้พากันขึ้นรถไป เพื่อกลับไปตามหาฆาตกรในร่างมิลลี่ ที่งานคืนสู่เหย้าของโรงเรียน เพราะโรงเรียนไม่ได้มีการประกาศเรื่องงานจัดงาน ทำให้ตอนนี้เด็กๆทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่งานหมดแล้วตัดไปที่งานคืนสู่เหย้า ตอนนี้ฆาตกรในร่างของมิลลี่เนี่ยก็ฮอตเอามากๆ ผู้ชายคนไหนก็อยากจะได้เขา ฆาตกรมันก็เดินไปหยิบมีด และเดินเข้าไปซุ่มในบ้านผีสิง บุ๊กเกอร์เด็กหนุ่มที่นั่งเรียนข้างมิลลี่ ก็ได้ตามฆาตกรในร่างมิลลี่ไป พอบุ๊กเกอร์เห็นมิลลี่มีท่าทีแปลกๆ เขาเลยแค่อยากถามว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่นาน มิลลี่และเพื่อนๆก็ได้มาถึงงาน ทั้งสามคนก็ได้ไปดูกล้องวงจรปิด และเห็นว่าบุ๊กเกอร์กำลังโดนฆาตกรล่อเข้าไปซ้ำในบ้านผีสิงมิลลี่ที่เห็นแบบนั้น เธอก็กระวนกระวาย กลัวว่าบุ๊กเกอร์จะเป็นอะไร มิลลี่จึงบอกให้เพื่อนๆ แยกย้ายกันออกไปตามหาฆาตกร ด้านบุ๊กเกอร์ ตอนนี้ก็กำลังตามหามิลลี่อยู่ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ฆาตกรในร่างของมิลลี่กำลังย่องจะมาแทงเขาอยู่ด้านหลัง แต่ก็โชคดีที่ไม่โดนแทง เพราะมิลลี่ในร่างฆาตกรโผล่มาเห็นและช่วยไว้ได้ทัน ส่วนจอร์จก็ได้เข้ามาเจอพอดี ด้านบุ๊กเกอร์เมื่อเห็นหน้าของฆาตกร เขาเนี่ยก็ตกใจ และจะวิ่งออกไปแจ้งตำรวจ และตอนนั้นจอร์จจึงบอกให้มิลลี่ในร่างฆาตกรห้ามบุ๊กเกอร์ไว้ มิลลี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้บุ๊กเกอร์หยุด เธอจึงได้ผลักบุ๊กเกอร์ไปใส่กำแพงเบาๆ แต่บุ๊กเกอร์ก็ดันสลบไปซะงั้น จากนั้นทั้งสามคนก็ได้จับตัวฆาตกรในร่างมิลลี่ และพาตัวบุ๊กเกอร์ไปไว้ที่บ้านของจอร์จเมื่อบุ๊กเกอร์ตื่นขึ้นมา เขาก็งงๆ เพราะจู่ๆก็มีฆาตกรมานั่งอยู่ตรงหน้าเขา เขาเลยจะพยายามหนี มิลลี่ในร่างฆาตกรเลยบอกไปว่า เธอน่ะคือมิลลี่ แต่เธอโดนฆาตกรเอากริชโบราณแทง ทำให้สลับร่างกัน แต่บุ๊กเกอร์นั้นก็ไม่เชื่อ เพราะมันดูเป็นไปไม่ได้ เขาจึงจะเดินออกไป มิลลี่ที่เห็นแบบนั้น เธอเลยได้ท่องกลอนรักบทหนึ่งไปให้บุ๊กเกอร์ฟัง เมื่อได้ฟังกลอนนั้นบุ๊กเกอร์ก็ถึงกับหยุดนิ่ง เพราะกลอนนี้มันมีคนแอบมาเขียนใส่ล็อกเกอร์ของเขาไว้ มิลลี่จึงสารภาพไปว่ากลอนนั้นเธอเป็นคนเขียน เพราะเธอแอบชอบบุ๊กเกอร์มานานแล้ว และกลอนบทนั้นมันก็ทำให้บุ๊กเกอร์เชื่อว่าคนในร่างของฆาตกรคือมิลลี่ เมื่อทำให้บุ๊กเกอร์เชื่อได้แล้ว ทั้งสี่คนก็ได้คิดหาทางไปเอากริชโบราณที่สถานีตำรวจ และเอามันมาแทงร่างของมิลลี่ก่อนเที่ยงคืน ซึ่งทีแรกพวกเขากะจะไปด้วยกันทั้งหมด แต่บุ๊กเกอร์ก็บอกว่าขืนปล่อยฆาตกรไว้แบบนี้คนเดียว มันคงไม่ดีแน่ ทุกคนจึงหันไปทางจอร์จเพื่อให้จอร์จเฝ้าฆาตกร เพราะนี่มันคือบ้านของจอร์จพอตกลงกันได้แล้วไลล่า บุ๊กเกอร์ และมิลลี่ในร่างฆาตกร ก็ขับรถกันไปที่สถานีตำรวจทันที พอไปถึงก็พบว่าตอนนี้มีตำรวจอยู่ที่สถานีหนึ่งคน คือพี่ของมิลลี่ ไลล่าจึงได้วางแผนว่า เธอจะลงไปล่อพี่มิลลี่ให้ออกมา และเธอจะแอบขโมยกริชมา ส่วนบุ๊กเกอร์และมิลลี่ก็รอที่รถเพื่อดูลาดเลาว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้บีบแตรสองที บุ๊กเกอร์และมิลลี่ก็ตอบตกลงสิ่งที่ไลล่าบอก จากนั้นไลล่าก็ลงจากรถและวิ่งหนีเข้าไปหาพี่มิลลี่ พร้อมกับบอกว่าเธอโดนฆาตกรลักพาตัว แต่ตอนนี้เธอหนีมาได้ และฆาตกรก็กำลังตามเธอมา พี่มิลลี่ที่เห็นแบบนั้น เธอจึงบอกให้ไลล่าหลบอยู่ในนี้ ส่วนเธอจะออกไปตรวจดู เมื่อพี่มิลลี่เดินออกไป ไลล่าก็ได้หยิบกุญแจในตู้เก็บหลักฐานเพื่อเอากริชออกมา ด้านบุ๊กเกอร์และมิลลี่ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้คุยความในใจกัน จนบุ๊กเกอร์ขอไปนั่งข้างมิลลี่ในร่างฆาตกร และขอจูบเธอ ทั้งสองคนหวานกันจนลืมคำสั่งของไลล่าที่ให้ดูต้นทางให้ไปเลยล่ะครับ ตัดไปที่จอร์จตอนนี้เขาก็ได้นั่งดูทีวีเฝ้าฆาตกรอยู่ แต่ตอนนั้นจอร์จก็เกิดหิวขึ้น เขาเลยไปหยิบของกินในตู้เย็น และเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆแม่ของจอร์จก็ดันกลับมาที่บ้านซะงั้น เมื่อแม่ของจอร์จเห็นว่ามิลลี่ถูกมัดอยู่ เธอจึงถามจอร์จไปว่าเล่นอะไรกัน ทำไมมัดเพื่อนแบบนี้ จอร์จเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไง เขาเลยบอกไปว่า ตอนนี้เขาและมิลลี่กำลังเล่นบทบาทสมมุติกันอยู่ แต่แม่จอร์จนั้นก็ดูออกว่ามันไม่ใช่การเล่นกัน เธอเลยเดินไปหยิบมีดเพื่อที่จะมาตัดเชือกให้มิลลี่ จอร์จเนี่ยก็พยายามห้ามแม่แล้ว แต่มันก็ไม่สำเร็จ ขณะที่แม่จอร์จกำลังเดินไปหามิลลี่ ฆาตกรมันก็ได้แกะเชือกออก และได้เหยียบเท้าแม่จอร์จจนมีดหล่นลงมา จากนั้นฆาตกรมันก็ได้หยิบมีดและวิ่งไล่สองแม่ลูกทันที จอร์จเนี่ยได้พาแม่วิ่งหนีตายไปหลบอยู่ในห้อง พร้อมกับล็อกประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนา และโทรหาไลล่าทันที แต่ก็ไม่มีคนรับสาย ตัดกลับไปที่สถานีตำรวจ ตอนนี้ไลล่าก็หากริชเจอแล้ว และกำลังจะเอามันออกมาด้านนอก แต่ทว่าตอนนั้นพี่สาวของมิลลี่ก็กลับเข้ามาเห็นพอดี พี่สาวของมิลลี่จึงได้เอาปืนไปขู่ไลล่า และบอกให้ไลล่าวางของกลางลง และเตะมันไปให้เธอ ไลล่าเธอก็ได้ทิ้งกริชลงพื้นตามที่พี่มิลลี่บอก ไม่นานฆาตกรในร่างมิลลี่ก็ได้มาที่สถานีตำรวจเพื่อมาแย่งกริชไป พี่สาวของมิลลี่เมื่อเห็นน้องสาวมาหาเธอ เธอก็ถามใหญ่เลยว่า เธอโทรหาทั้งวันทำไมไม่รับ ไลล่าเนี่ยก็พยายามบอกพี่สาวมิลลี่ไปนะครับว่านั่นไม่ใช่มิลลี่ แต่พี่สาวมิลลี่เขาก็ไม่ฟัง สักพักมิลลี่ในร่างฆาตกร เมื่อเห็นว่าฆาตกรเข้ามายังสถานีตำรวจ เธอจะหยุดจูจีกับบุ๊กเกอร์ แล้ววิ่งตามเข้าไป แต่พอเข้าไปได้ พี่สาวของมิลลี่ก็เห็นว่านั่นคือฆาตกร เธอจึงรัวกระสุนใส่อย่างจัง แต่มิลลี่ในร่างฆาตกรก็หลบทัน และจังหวะนั้นเอง ฆาตกรมันก็ได้อาศัยช่วงชุลมุนหยิบกริชขึ้นมา แล้ววิ่งขึ้นรถตำรวจขับหนีออกไป ซึ่งในตอนนี้ด้านนอกจอร์จก็ได้มาที่สถานีตำรวจเหมือนกัน เมื่อเห็นว่ามีรถตำรวจกำลังจะขับออกไป จอร์จก็ตะโกนเรียก เพราะเขาคิดว่านั่นคือพี่มิลลี่ แต่รถมันดันพุ่งขับมาจะชนเขา แต่จอร์จก็ยังหลบทันนะครับ ด้านสถานีตำรวจ ตอนนี้มิลลี่ในร่างฆาตกรกำลังโดนพี่สาวตัวเองใช้ปืนขู่ให้เข้าไปในห้องขัง มิลลี่เนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะขืนเธอยอมเข้าคุก เธอก็ต้องอยู่ในร่างนี้ตลอดชีวิต และตอนนั้นบุ๊กเกอร์ก็ได้เข้ามาตะโกนว่าอย่า ทำให้พี่มิลลี่หันไปดู มิลลี่จึงอาศัยจังหวะนั้นตบปืนลงพื้น และอุ้มพี่สาวเธอไปขังไว้ในคุก จากนั้นมิลลี่และเพื่อนๆก็ได้ตั้งสติ แล้วตามฆาตกรไปที่งานคืนสู่เหย้า พอไปถึง ตอนนี้มันก็เหลือเวลาแค่ สิบสาม นาที ก่อนที่จะเที่ยงคืน บุ๊กเกอร์จึงได้ตั้งเวลาบนนาฬิกาของเขา แล้วยื่นให้มิลลี่ เมื่อนาฬิกาดังขึ้น นั่นแปลว่าหมดเวลาแล้วที่มิลลี่จะกลับคืนสู่ร่างเดิม จากนั้นทั้งสี่คนก็ได้แยกย้ายกันไปตามหาฆาตกร ด้านฆาตกรตอนนี้มันก็ได้ล่อนักกีฬาสามคนมาอยู่กับมันที่โรงสี ซึ่งพวกนักกีฬามันก็คิดว่ามันจะได้ฟันมิลลี่ แต่ที่ไหนได้ คนในร่างมิลลี่คือฆาตกร และก็แน่นอนนะครับ นักกีฬาทั้งสามคนนั้นก็โดนฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ด้านมิลลี่และบุ๊กเกอร์ที่ออกเดินตามหาฆาตกร และตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้เดินไปที่โรงสี และก็ได้เห็นศพของวัยรุ่นสามคนนอนตายอย่างสยอง บุ๊กเกอร์จึงรีบวิ่งออกมาบอกไลล่า แต่ตอนนั้นตำรวจก็ได้โผล่มาพอดีเพราะพวกเขาได้รับแจ้งว่าฆาตกรอยู่ที่นี่ และมีเด็กสามคนคอยช่วยอยู่ บุ๊กเกอร์ที่เห็นแบบนั้น เขาเลยบอกให้ไลล่าไปช่วยมิลลี่ก่อน ส่วนพวกตำรวจเขาจะจัดการถ่วงเวลาไว้ให้เอง ด้านมิลลี่ เธอก็ได้เดินออกตามหาตัวฆาตกร จนในที่สุดเธอก็เจอ และตอนนี้ฆาตกรก็กำลังจะทำร้ายจอร์จ แต่มิลลี่ก็ได้โผล่มาช่วยไว้ทันพอดี มิลลี่ได้บอกให้จอร์จหนีไป และเธอจะขอจัดการกับฆาตกรเอง พูดจบมิลลี่ก็กระโจนเข้าไปสู้กับฆาตกรทันที ส่วนจอร์จก็รีบวิ่งออกไป บอกไลล่าและบุ๊กเกอร์ว่าฆาตกรกำลังจะฆ่ามิลลี่ แต่ตอนนี้ตำรวจก็ได้เห็นทั้งสามคนพอดี และเขาจึงยิงปืนขึ้นฟ้า และบอกให้จอร์จ บุ๊กเกอร์และไลล่าหยุด แต่ทั้งสามคนก็ไม่ได้กลัวที่ตำรวจบอก เพราะพวกเขาต้องการจะช่วยมิลลี่ ทั้งสามคนจึงรีบวิ่งหนีตำรวจไป ตำรวจมันก็ได้วิ่งตามสามคนนั้นมา จนเจอเข้ากับมิลลี่ในร่างฆาตกร ที่กำลังจะเอากิจแทงร่างของมิลลี่ ตำรวจที่เห็นแบบนั้น มันจะยิงปืนใส่กิจในมือของมิลลี่ในร่างฆาตกร จนกิจนั้นหล่นไป มิลลี่ในร่างฆาตกรจึงใช้ตัวกระแทกตำรวจ จนตำรวจนั้นล้มลง ทางด้านฆาตกร มันก็อาศัยจังหวะนั้นที่มิลลี่จัดการตำรวจวิ่งไปหยิบกิจแล้วหนีไป มิลลี่ที่เห็นว่าฆาตกรหนีไปได้ เธอก็รีบวิ่งตามไป ซึ่งฆาตกรมันก็ได้วิ่งเร็วมากๆจนมิลลี่เนี่ยตามไม่ทันแต่ตอนนั้นไลล่าและจอชก็รีบวิ่งมาช่วยจับตัวฆาตกรไว้ได้พอดีมิลลี่ที่เห็นแบบนั้นเธอก็โล่งอกและรีบพาตัวเองมาหาฆาตกรเพื่อจัดการสลับร่างแต่ทว่าตอนนั้นนาฬิกาก็ได้ดังขึ้นพอดีมิลลี่ไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาเธอก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเลยล่ะครับเพราะนั่นแปลว่าเธอไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมของเธอได้อีกแต่จอร์จที่ดูมีสติที่สุดจึงพูดขึ้นว่าถ้าเที่ยงคืนแล้วทำไมกระดิ่งไม่ดังล่ะพอได้ยินแบบนั้นมิลลี่ก็ได้นึกขึ้นได้ว่าบุ๊กเกอร์เป็นคนตั้งนาฬิกาให้เธอและเขาชอบตั้งเวลาเร็วไปห้านาทีเพราะจะได้ไม่ไปเรียนสายเมื่อคิดถึงเรื่องนั้นมันก็ทำให้มิลลี่ยิ้มออกมาเธอจึงรีบหยิบกริชแทงไปที่ร่างของเธอจากนั้นมิลลี่ก็ได้กลับคืนร่างเดิมเพื่อความแน่ใจไลล่าจึงได้ถามคนในร่างมิลลี่ไปว่านักกีฬาคนโปรดของเธอคือใครมิลลี่ก็ตอบไปว่าไม่มีฉันไม่ชอบกีฬาซึ่งคำตอบนั้นมันก็ถูกนะครับนั่นแสดงว่ามิลลี่ในร่างเดิมกลับมาแล้วและตอนนั้นเองบุ๊กเกอร์ก็ได้พาตำรวจมาที่นี่พอดีทำให้ตำรวจไม่เห็นฆาตกรพวกเขาจึงจัดการสังหารปิดชีพฆาตกรลงในที่สุดไม่นานตำรวจก็ได้แห่กันมาที่งานคืนสู่เหย้าเต็มไปหมดเพื่อมาเก็บศพและเก็บหลักฐานคดีฆาตกรรมส่วนมิลลี่และบุ๊กเกอร์ทั้งสองก็ได้จูบกันแบบที่มิลลี่อยู่ในร่างของเธอเองเมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงครอบครัวของมิลลี่ก็ได้กลับมามีความสุขอีกครั้งพี่สาวของเธอเลิกรำคาญแม่และเห็นใจแม่มากขึ้นส่วนแม่ของมิลลี่นั้นเธอก็เลิกจัดการชีวิตมิลลี่และปล่อยให้มิลลี่ทำอะไรที่เธออยากทำและเป็นอะไรที่เธออยากเป็นเมื่อคุยกับแม่เสร็จมิลลี่ก็จะกลับห้องไปนอนแต่ทว่าเธอเห็นประตูบ้านเปิดอยู่เธอจึงเดินไปล็อกและเดินสำรวจดูรอบๆบ้านเพราะเธอรู้สึกว่ามันแปลกๆขณะที่มิลลี่กำลังเดินสำรวจบ้านอยู่ฆาตกรมันก็ได้โผล่มาและเอามีดจ่อคอเธอแต่ตอนนั้นพี่สาวของมิลลี่ก็ได้ถือปืนออกมาจ่อไปที่ฆาตกรและจะยิงทันทีแต่ทว่าฆาตกรมันดันเอาลูกกระสุนออกไปหมดแต่ตอนนั้นแม่ของมิลลี่ก็ได้ย่องเอาขวดเหล้ามาทุบหัวฆาตกรทำให้มิลลี่ได้หลุดออกมาได้จากนั้นสามแม่ลูกก็ได้สู้กับฆาตกรอยู่พักใหญ่จนในที่สุดมิลลี่ก็ได้ใช้ขาเก้าอี้ที่หักแทงที่อกฆาตกรไปอย่างจังจนฆาตกรมันตายจริงๆและตำนานฆาตกรต่อเนื่องก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ถ้าหากทุกท่านชื่นชอบผลงานการสปอยของพวกเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจากปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับซึ่งวันนี้พวกเราหวังว่าทุกท่านจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเราปั๊กสตูดิโอ